เฮ้ย น้องคาโตะอยู่หน้าเมนูด้วยครับคุณผู้ชม น้องน่ารักสุดไปเลย เนี่ยแหละให้มาดูแค่นี้แหละ แต่เข้าเกมต่อเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชม เรากลับมาพบกันใน Nioh นะครับผม part ที่2กันแล้ว หลังจากที่ part แรกเนี่ยเราได้รู้ ประวัติ คร่าวๆ หรือว่า สาเหตุที่ทำให้วิลเลียมเนี่ยครับ ตัวละครเอกของเรามาที่เกาะแห่งนี้มาเราจะมาเดินทางไปต่อเลยดีกว่าว่าพระเอกเราจะไปประสบพบเจอกับอะไร ตรงนี้มีของเก็บได้ ตีก่อนตรงนี้ ไหนดูสิ
自分の身を守れるのは自分だけってことか。
ทุกคนเป็นของเขา อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเป็นของเขาคืออะไร มาต่อหาปุ่มอยู่งงๆปุ่มอยู่เมื่อกี้ครับผม อุ้ยแน่ ชุบ กระจอกปุ๊บ มา นี่เนี่ยปัดซ้ายปัดขวา อ๋อตอนนี้รู้สึกเราจะไม่ได้แค่โซแล้วครับเราจะได้เงินมาด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรอยู่ดี
もっと早く逃げていれば。
เราควรจะวิ่งหนีไปเร็วกว่านี้ชุดเกราะใหม่มา ใส่เลยจังหวะนี้ไปต่อครับ ตรงนี้ก็รื้อทำลายได้นะพวกเนี้ย ท่านจะไม่มีอะไรเลยแต่ตรงนี้มีครับนี่คืออะไรเนี่ย ชุบคนมาสู้เหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา น่าจะใช่ครับเมื่อกี้คือเราน่าจะชุบคนมาสู้ตู้พวกนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ไปต่อเดินทาง นั่นนะ นี่หาของก่อน
てめえの敵はてめえで見極めねえと。
นั่นแน่มา เปลี่ยนสแตนหน่อยดิ ไม่แทงเอ้ยไม่แทงตีเองมาตีเอง ไม่เริ่มเองข้าก็จะเริ่มให้ แต่สแตนนี้ใช้ stamina เยอะมากไม่เอาสแตนโจมตีนะครับ ไม่ใช่ ไรกาด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำไมมันง่ายจัง สงสัยพวกนี้มันยังมอนกระจอกอยู่อะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็เลยยังง่ายอยู่หลังๆมันก็คงจะไม่ง่ายแล้วแหละ พูดถึงบอสด้วยแล้วนี่ยิงแล้วใหญ่
もうこの
ครับไม่บอกว่าพวกโจรบุกมาถึงที่นี่แล้วหมู่บ้านของเราจบสิ้นแล้ว อ่าฮะ ไม่มีน้องเห็นนะ นี่ไงก็ว่าอยู่น่าจะ ทำอะไรได้อยู่ น้องโบกมือให้แล้วน้องก็จากหายไปแล้ว ข้างในนี้ อุ้ยมีกล่องแต่กล่องว่างเปล่า ไป เดินทางต่อ แน่ๆ มีซอกซ่อนนะเนี่ยมีอะไรไปเนี่ย ว่าแล้วต้องมีของจริงๆด้วย แต่ของดูกระจอกว่าที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ก็มีของเหมือนกัน
獲物の使い方くらい
อ๋อเชนสแตน
あの子にも教えてやるべきだったか。
อันนี้ เฮ้ยโอ้โหอะไรอะไรอะไร มามามา ปุ๊บ ไม่ได้แอม ในตรงนี้มีสองตัว นี่มีตบให้นั่นอีก อ๋อนี่มันหุ่นนี่หว่าไม่ใช่คน ปุ๊บหลบ easy
何か他に獲物になるようなもんは。
โอ้ทำไมของไม่มีอะไรดีเลยอันนี้ก็ เรามาอยู่ข้างบนแล้วนะ ไปต่อครับขึ้นชั้นถัดไป ตัวนี้ก็เรียกคนมาสู้ได้เหมือนกันเนี่ยใช่ ตรงนี้มีของ ดูซิได้อะไร
せいぜい油断してやがれ。
นี่ Final Bow
その隙を狙ってやる。
รู้สึกผมจะได้ของไอเทมใช้จิปาถะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ใช้ฮิลใช้เพิ่มพลังสปิริตในการเรียกวิญญาณได้แล้วก็มียันก็มีระเบิดด้วย ตรงนั้นก็มีคนอยู่สองคนเนาะ นี่ไม่มีอะไร เราคงต้องตีไอ้สองคนนี้ละ มันไม่ได้มีแค่สองคนนี่หว่า มันมีหลายคนเลยล่ะแป๊บนึงนะเอาหินมาปาหน่อยดิ ไม่โดนอีก ปายากนะเนี่ย โอ้ยเกือบ ไม่ให้ปาด้วยมา ลงไปนอนนะครับ ลงไปนอน มาอีก2ตัว ลงไปนอนคู่โธ่ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้มีกล่อง จะได้ ชุดเกราะ กางเกงมา สวย อันนี้ไม่ใช่ เราได้หมวกมาเพิ่มนะ เป็นหมวกที่เราใส่อยู่มันดีกว่า <laughs> โอ้ยหอกใหม่ดีสุดซะด้วย จัดไป หอกใหม่ที่ได้มา damage แรงกว่าหอกเก่า2อันเลยครับ ของแบบนั้นเราจะเอายังไงวะเนี่ย ต้องโดดลงมาสินะ ต้องโดดลงมาจากข้างบน แน่ๆเลย มีของซ่อน มีของซ่อน ไม่รอดพ้นสายตาไปได้หรอกซิลิโตน โอเค ไม่มีละ ไปต่อครับ เอ๊ะ มีทางเดียวใช่ไหม นี่ขอเช็คก่อน เพื่อหลง โอ้ ทางนู้นก็มีนี่ ทางนี้มาขึ้นได้ แต่ตรงนี้มียาม
技の終わり、すなわち残心にて気を整えるべし。
อันนี้มันก็สอนว่า
さすれば心静まり、
ให้เรา
再び気力充実。
รีคิของเรานะครับผม เวลาเราหลังจากที่เราโจมตีเสร็จแล้ว มา ปึ๊บ เอ๊ะ แร่เหล็กมาเหรอ
確かこの森の小屋に、
อันนี้อะไร
あれで一矢報いてやる。
อันนี้ก็บอกว่าให้เราหลบแถวพุ่มไม้แล้วก็รอสวนกลับ อันนี้ในทางนี้เหมือนทางไปต่อเลย มา ปุ๊บ อุ๊ย โดดจนได้ นี่เนี่ย เขาเรียกว่าเปิดแผลเล็กๆน้อยๆ ยังไม่กินเลือดแล้วกัน
主の身を守るはつくもが御霊。その力、果たして主に徹しうる。
นี่ก็บอกว่าสุคุโมะ จะปกป้องผู้นำของเขา มันไปได้หลายทางจัง นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าเห็นอะไรมันเหมือน ยิงมันอยู่ข้างบน นั่นแน่ ไอเด็กคนนี้มันร้าย อุ้ยแม่งเปลี่ยนสแตนด้วย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เฮ้ยทำไมตัวนี้มันถึกจัง
やるな。
อุ้ย แต่มึง stamina หมดแล้วมานี่ซะ กินยาซะหน่อยรึกสวย ตัวข้างบนนั้นจะฆ่าไงวะเนี่ย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แน่แน่ยิงยิง ไม่เอาดีกว่าทางนี้อันดูอันตราย มีทางอื่นให้ไปไหม โอ้ตรงนี้ขึ้นได้ดิ เดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง สำรวจรอบข้างก่อนของมันเยอะมากเลย
万に月しは無垢なる神の子。さまようこだまは
โอ้ เดินติดเดินติด
あるべきところへ。
ครับไปต่อตรงนี้ โอ้มีอุ้ย นั่นแน่ อุ้ย นี่แน่ ตายไปซะตายไปซะ ยาก็จะหมด ใส่ของก่อน ธนูโอเคเราต้องมีลูกธนูด้วยป่ะสงสัย เก็บของก่อนรูทต่อ
ようやく見つけた。こいつであれば。
ไหนลองยิงธนูสิ อ้าวไม่ให้โอกาสยิงเลย บ้าเอ้ย เนี่ย จะยิงให้ตายง่ายๆก็ไม่ได้จะต้องแบบมาสู้ให้ได้สินะ มา ไหนลองยิงหน่อยสิธนูอ่ะ เล็งอย่างยากอุ้ยแต่แรงจัดจัด โดดมาเก็บของแบบ easy โอมาโมริชามอุ้ยเหมือนจะได้ของดี นั่นไงจริงด้วยเครื่องประดับนะก็ได้เครื่องประดับมาแล้วอันหนึ่ง เดินทางต่อ ฝั่งนู้นก็ไปได้นะ ไอช่องนี้ก็ไปได้ อุ๊ยศาลเจ้า แต่ถ้าเข้าศาลเจ้าตอนนี้ก็มอนก็รีสิ ไม่ได้ไม่ได้ยังเข้าไม่ได้ ไปต่อก่อน ฝั่งนี้มีอะไรปะเนี่ย เหมือนจะมีอีก เหมือนจะยังไม่หมด เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยนี่เริ่มไม่ใช่คนละ เข้ามาเข้ามาแมน ปุ๊บ
น่ากลัวจัดจัด
อันน่ะ ปุ๊บหลบ ครับ อุ้ย อุ้ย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 เยอะไปเยอะไป เยอะไปจังหวะนี้เยอะไป เอาตีไม่โดนอีก โอ้ตกใจหมด อย่ามาทำให้ตกใจอย่างนี้สิอันนี้ก็เซิร์ชคนเพิ่มขึ้นมาเอ้ยได้ยินเสียงน้องนั่นไงน้องอยู่ตรงนู้นนั่นหนึ่ง ไล่น้องกลับไล่น้องกลับศาล เดินทางต่อครับ เหมือนเราจะมาไกลขึ้นเรื่อยๆอุ๊ย อุ๊ยตกใจตกใจ เสียงเหมือนมาใกล้จัดๆ มา นี่เนี่ย เฮ้ยเกือบไปอุ้ย
เหมือนจะได้อาวุธใหม่
เคียวโซ่ด้วย เดี๋ยวลองใช้เคียวโซ่ก่อนดิ กดนี้เปลี่ยนชึบ โอ้โอ้โอ้ ใช้ได้เหมือนจะใช้ได้ โอ้แต่ใช้ stamina เยอะเหมือนกันเนี่ยลองดาบสิ ดาบคู่ ว้าว รวดเร็ว รวดเร็วและสวยงาม ไหนดูสิฝั่งนี้มีอะไรกว่า มีของครับใช่
いずこを惑うつくも神。
โอ้ของเยอะซะด้วย
御身に慈しみの心あらば、
นี่มันของของเราทั้งนั้นเลย
そのおまし心得てお詰めしたまえ。
ที่ตายเถอะ ไหนดูซิมีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ไหม ฝั่งนี้ เฮ้ยฝั่งนี้ทางลงไปไหนเนี่ย อ่ะลงมา มีของ
すまねえな。俺だって
นี่มัน
命が欲しいんだ。
ทำไมดูทรงเหมือน checkpoint แรก หรือเปล่า โดดลงมาเลยแล้วกันง่ายดี
はしごを下ろしてくれ。まさか自分だけ助かろうと。
อุ๊ยโอ้นี่ไงเราก็จะมาที่แรกที่เราขึ้นฝั่งมา ฝั่งนี้เคลียร์นะน่าจะเคลียร์แล้วไปเช็คกัน แวบเนียดแน่มีของ เกือบจะรอดพ้นสายตาแต่ก็ไม่รอดว่ะจริงๆ ตึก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  ตรงนู้นน่าจะไปไม่ได้ข้างบนนี้ไปไม่ได้ แต่ฝั่งนี้ไปได้ อุ๊ยอุ๊ยอีกแล้วเอ็นน่ะ ลอง อ้าว ได้ข่าว stamina หมด นี่เนี่ยแทงทิ้งแทงทิ้ง แหมมีแบบ ambush เล็กน้อย อันนี้ก็หิน หินนี้ไม่ได้ใช้ง่ายๆนะให้มาเยอะเนี่ย ขวานเฉยๆนะ อันนี้ ชั้นบนตรงนี้ แล้วมันไปได้อีกไหมตรงนี้ โอ้ไปได้นะตรงนี้ กระโดดลงมา เป็น amulet อันนี้ก็ตรงส่วนไหนเนี่ย ฝั่งนู้นไปยังไงวะอ๋อฝั่งนู้นต้องขึ้นฝั่ง หน้าผาหินฝั่งนู้นมั้ง เพราะฉะนั้นเราก็ เคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมแข็งแกร่งโอ๊ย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  แข็งแกร่งไปแล้วนะ แข็งแกร่งไปแล้วนะ โอ้โห แทงทิ้งแทงทิ้ง นี่แน่เอ้ยแน่โอ้ยเกือบ หนักแน่นใช้ได้จุ้งเลยเมื่อกี้จุ้งเลย นี่ครับเราได้ลองทอนฟ้าด้วยมันเป็นไงไหนดูสิ ชุบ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  เฉยๆกับทอนฟ้านะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นดาบคู่ดีละ ไม่เซฟอะแต่ต่อกัน อันน่ะ มา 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 มาดิ ตาข้าล่ะ แทงเข้าไป อู้ศพดินศพดินศพแดน
ここからなら。くそ、
อ๋อนี่สอนยิง
小屋にある弓を使えば。
ก็ไม่มีอะไรสอนยิงเฉยๆ อันนี้ลงไปเอาของได้ใช่ไหมใช่แต่ยังไม่ลง ออกมาฝั่งนี้ก่อน อุ้ยวันนี้ก็มีของ เยอะด้วยมาลงมาเก็บของก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย ยังซามูไรล็อก คืออะไรวะท่องนะโมอ่ะท่องนะโม ท่องนะโมนี่มันโก้จริงๆ จริง เราปลดล็อกอะไรเนี่ย Receive Kodama Blessing เนี่ย โอ้อ๋อก็คือเลือกพรที่เราต้องการนะตอนนี้อัพเวลได้ละ โอ้แค่2แต้มก็อัพเยอะแล้วเนี่ย อัพไปอ่ะหมดแล้วแต่แต้มไม่ได้ละ ยังไงสิก็น่าจะหมด แต่พวกมอนพวกนี้ก็เกิดใหม่ แต่เรามาฝั่งนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวที่เกิดใหม่ได้ไหม ไม่เกิดด้วย ไม่เกิดก็แย่แล้ว มา นี่อย่าแทงซะ อุ้ยกระชากสร้อยไปสิ ตรงนี้เราหลงได้นะเสียงนี้แหละหลงเลย นี่ เป็นของดี เอ้ยแน่อุ้ยเสียเลือดนิดหน่อยด้วยเนี่ย แต่ว่าของ เห็นของแบบ อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้ นี่ไงทางเข้า โอ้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  นี่แน่นี่แน่ระเบิดเลย เอาไปอีกหนึ่งลูก เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไปปะเนี่ยเยอะไปปะเนี่ยเอาไปอีกหนึ่งลูก โอ้โอ้โอ้ ไม่พอใจเลยสุดๆมา เอ้ยเดี๋ยวฟันฟันฟัน มาอีกดิมาอีกดิ ไม่พอใจสุดๆ โอ๊ยโอ๊ย แทงไปซะโอ้โห very good แทงตูดเท่ากับ very well นี่มีอะไรไปเนี่ย โอ้โห ก็ว่าอยู่ว่ามันจะน่าจะต้องมี อุ้ยได้ยามาเยอะมากเลยเนี่ย เก็บของก่อน ของก็เยอะเช่นกัน อุ้ยหอกใหม่ ถ่ายบะเอ๊ะ ไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้มั้ง โดดลงไปตึ๊ก โดดลงไปตึ๊ก สวยงาม เก็บของ อ้าว ไม่เก็บไม่ติดวะ อ้าว เก็บดิ ได้อะไรเนี่ย อ๋อระเบิดมา นั่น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 ชาวบ้านคนนี้นี่มันยังไงสิ ยาซะหน่อยดิโอ้โหยาเยอะแล้วตอนนี้ มาต้องมาสู้กับไอ้ตัวนั้นอีกรอบสินะ มาสิ ชุบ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  ปุ๊บ รีก่อนรีคิ มาสิมาสิ เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาดี อันนี้เราเข้าทางข้างหน้าได้หรือเปล่า โอ้ได้ได้ได้ สบายสบายเลย ใช่ปะ เปิดประตูดิ เข้าได้นะ แต่รู้สึกตรงนี้จะมีพลังงาน 1 EA
まやかしから漂うまがまがしき気、誰に生まれてはならぬ。
ตรงนี้มีพลังงาน 1 EA ด้วยเจ้าค่ะ ขอรายงานนะตรงนี้เลยเจ้าค่ะมีพลังงานอะไรอันน่าว่าแล้ว เฮ้ย ยังไงสิ โอ้ชุบ โอ้ยโอ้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 โหแรงด้วยแรงมาก อุ้ยอย่ามาสู้กันข้างนอกดีกว่าไหม สู้กันข้างนอกมาสู้กันข้างนอก เอ้ยเอ้ย ยังไงยังไง โอ๊ย โอ้โหแรงจะแรงก็แรงเลย เฮ้ย ชุบ ชุบ นี่นี่ หลบก่อนหลบก่อน ปุ๊บอันน่า ปุ๊บหลบโอ๊ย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  มีท่าอย่างนี้ด้วยเหรอ ว่าบ้าข้างบ้าข้าง อุ้ย โอ้โอ้โอ้เออตายเลย มา โยไคเหลี่ยม โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สู้กับข้างนอกดีกว่าเว้ย ข้างในไม่ค่อยดูน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ นั่นแน่นั่นแน่ โอ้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 โหทีเดียวก็ตีแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บ น่ากลัวสุดๆน่ากลัวจริงๆ นั่นนะ มีท่าเหมือนจะ จุ๊บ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  berserk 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 อ้าว เชื่อว่าทำไม่ดีแล้วมันจะหายไปเหรอ Berserk แล้ว Berserk แล้ว อ้าวอ้าวแทงสิครับอย่างนี้
全然殺し足りねえ。
อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้ Demon Horn ได้ดาบยาวไปด้วย ได้เกาะไปด้วยอะไรเยอะไปหมด ถ้างั้น ขอไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน ท่องนะโมแล้วก็ up skill ใช่ โอ้ skill ตัวนี้เยอะมาก มีหลายแต้มสุดๆ อันนี้น่าจะพอใช้ได้หน่อย เลือดคุณน้อยกว่า 30% คุณจะตีแรงขึ้น เหมือนจะดีอะไอเวน อัพไปแล้วก่อนแล้วกันถัดมากด L บวก Y ในขณะกาด น่าจะได้อยู่ น่าจะได้ใช้อยู่ หมดแล้วถัดไปคาถาอาคมว่าไงสิ แล้วอันนี้อาบดาบน่าสนใจอาบดาบพิษเนี่ย เอาชอบ ใส่คาถาอาคมเงี้ยชอบผมอัพเป็นอาบดาบเป็นพิษกับอาบดาบเป็นพาราไลท์แล้วกัน น่าจะได้ใช้อยู่โอ้นี้ summon ไฟด้วยโอ้มี summon ไฟด้วย อัพไปอัพไปนี้ก่อนแล้วกัน Attack Enemy Power Down โอ้ ตัวนี้ต้องเคลียร์ใหม่ไปเนี่ยโอ้โหเหมือนต้องเคลียร์ใหม่ด้วย แต่ตัวนี้คงไม่ต้องเคลียร์ใหม่มั้งตัวเนี้ยตัวในเนี้ย มีของด้วยนะไอตัวในเนี้ย มันแอบซุกของไว้ไม่ได้ Key of Resident เนี่ยเราเปิดประตูนี้เลยแล้วกัน ข้างหน้าน่าจะเคลียร์ละปึ๊บ เปิดโซนใหม่ อะไรกันนี่ อันแน่ฝั่งนี้มีของ นี่ระเบิด อันนี้ได้อะไร
あの異国の船で何が起こっているんだ。
เกลือ อุ้ย สารน้อง ท่องนะโมแป๊บ เฮ้ย ปลดล็อกอะไรเนี่ย เลดี้จะสุ คืออะไรอ่ะ โอ้ ไอที่เราไป
อัปไว้สินะ
เอาเป็นว่าผมขอจบ part 2ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ